ความสำเร็จลวงตาในออนไลน์คือสิ่งนี้ เคยมีลูกศิษย์ของวานนะครับ ไม่มีความรู้เลยครับ แต่ถูกคนอื่นชักชวนว่าเอาเงินมาลงทุนกับพี่สิ เดี๋ยวสร้างเงินได้แน่นอน และลูกศิษย์ของวานครับก็เอาเงินไปลงทุนจริง ๆ สุดท้ายแล้วครับ เจ๊งกับเจ๊งครับ เจ๊งจริง ๆ ครับ ขาดทุนไปไม่รู้กี่แสนครับ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีความรู้ไงครับ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะทำธุรกิจนะครับ คุณต้องศึกษาก่อนว่าธุรกิจตรงนั้นเนี่ยมันดียังไง เหมือนออนไลน์ครับ วันนี้ถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะครับ คุณไปหาข้อมูลที่มากลบความสงสัยว่า วันนี้มีคนสร้างเงินจากออนไลน์ได้จริงๆไหม และเขาเป็นคนหนึ่งที่รู้ลึกจริงๆไหม ดังนั้นนี่แหละครับ คุณต้องมีความรู้ในการทำออนไลน์เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเห็นคนอื่นมาขายฝันให้กับคุณ คุณก็ลงเงินไปพร้อมกับเขา และนั่นนะครับถ้ากับว่ารอวันเจ๊งหรือรอวันขาดทุน แต่ถ้าวันนี้คุณมีความรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์ การคิดคอนเทนต์ครับ การออกหน้ากล้องครับ การทำการตลาดครับ การขายครับ การยิง ad ครับ นี่แหละครับคือทักษะที่คุณควรมี และถ้าคุณมีนะครับ ใครที่ไหนก็มาหลอกคุณไม่ได้ และถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการทำออนไลน์ครับ เรามาเจอกันครับใน private coaching หรือ mentor program ทักมาขอรายละเอียดได้ที่ Line @sikrulewan ครูเลวานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ